คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยรอบพิเศษนะคะเพื่อนๆ งวดประจำวันที่ 5 เดือนพฤษภานะคะ แต่ก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันที่ 4 ก่อนนะคะเพื่อนๆ รอบพิเศษนะคะ ออกนะคะเพื่อนๆ 0 6 5 แล้วก็ 85 นะคะ 065 แล้วก็ 85 65 ไม่เข้านะคะ ส่วน 85 นะคะ เข้าเป็นตัวกลับเนาะ เข้าตัวกลับนะคะ กันเลข 5 นะคะเพื่อนๆ เราเข้าตัวกลับนะคะ มาตามกันต่อของวันที่ 5 เดือนพฤษภานะคะเพื่อนๆ เลขในตารางเนาะมีเลข 4 เลข 5 0 1 8 2 2 แล้วก็ 9 นะคะเพื่อนๆ เลขเด่นนะคะเพื่อนๆ เด่นจะเป็นเลข 1 กับเลข 8 นะคะ 1 กับ 8 เนาะ เลข 1 จะมี 10 นะคะ 12 14 18 นะคะ เลข 8 นะคะเพื่อนๆ มี 80 82 84 นะคะเพื่อนๆ ตัวสุดท้ายก็คือ 85 นะคะ อันนี้กันตัวเดิมไว้เนาะ เผื่อมานะคะ เลขตัวเดิมนะคะ แล้วก็ตัวกันนะคะเพื่อนๆจะเป็นเลข 0 นะคะ กันเลข 0 มี 00 02 นะคะ 04 แล้วก็ 05 นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบ 09 นะคะ 29 เลขข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ 54 เนาะ ตัวสุดท้ายก็คือ 95 นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมเนาะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลข 1 รูดเลข 8 นะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้เนาะ ยังมีเลขที่ต้อมไม่ได้เจาะให้นะคะเพื่อนๆ 9119 นะคะ 5225 ก็ยังไม่ได้เจาะนะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไม่ชอบเลขตรงนี้นะคะ ก็นำเลขในตารางไปจับคู่กันเองได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนาะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสน ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ วันนี้ต้อมพารวย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย